สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อืมไว้ท้ายตั้งเมื่อวานพุ่นละอืม
อืม ว่าแม่นร้อยไทยผู้เดียวเนาะ
เออไว้สิร้อยท้ายตั้งวันล่ะแต่ว่าอั่นไก่แม่เก๋มันมาออกมือเลขออกนะก็เลยลองจังมือกันจะสิลงเนาะนะครับ มันเป็นท้ายตะวันก็พี่น้องก็เห็นแล้วล่ะ ก็เลยว่าเอาให้เจ้าได้ก็ไปเสี่ยงนำแน่ ก็เลยความวางซั่นเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืม เอาก็แม่เก๋ก็ฝันแล้วเนาะนะครับ
ฝัน
เสียดายงวดว่าหันเนาะแม่เก๋
จ้ะ
ที่ว่าแม่เก๋ฝันเกี่ยวกับ อัน องค์เพิ่น
องค์
สิริวัล
สิริวัลศูนย์แปดศูนย์เจ็ดออกศูนย์เจ็ด <laughs> อ่า
เออให้ศูนย์แปดออกศูนย์เจ็ดเนาะ ไปดอก บานนี้อันมือต่อมามาฝันเห็นค่อยหน่อยตายเนาะ
จ้ะ
ฝันหกล้อส้น ก็เลยตีว่าหกสี่ศูนย์
จ้ะ จ้ะ
เออ มันก็ไปออกไอ้
นึก
หนึ่งศูนย์ซะค่อยหน่อยเนาะ
จ้ะ
เรียกว่ากตีง่ายๆที่ไม่ตีว่าล่ะ เออธรรมดาให้บ่ว่าหกล้อก็ตีเป็น
น้อยก็หนึ่ง
กัน
เอ่อตีเป็นหนึ่งสี่ศูนย์อย่างสิเนาะ
รถเนาะ
ตีเป็นสี่หนึ่งศูนย์ก็ได้เพราะว่า ค่อยหน่อยเนาะค่อยหน่อยก็ขึ้นหนึ่งกันเนาะ
โอ๊ยน้อย
อืม
มันตีง่ายเนาะ
ตัวเอซี่มีคนตีถือเด้
เขาเจ้าถูก
ก็เห็นคอมเมนต์อยู่
อืม
จ้ะ
เห็นคอมเมนต์อยู่แต่ว่าเขาถือว่าถือบ่รู้เขาเจ้า
มันตีง่าย
จ้ะ
เห็นเขาเจ้าคอมเมนต์หนึ่งศูนย์สี่ยังสิอยู่
จ้ะ
เนาะบ่ได้ตีเก่งตีซอยได้เด้อนะครับ ผมว่าเลยขอโทษค่อยตีว่าแตก
จ้ะ
อย่างงี้ว่ามีหกล้อแล้วก็เริ่มก็เริ่มไปนำหกล้อหลานเลย
เป็นนำหกล้อ
<laughs> นะครับส่วนพี่น้องผู้ที่ตีเก่งก็ตีซอยกันนะครับแต่ว่ามื้อนี้การสิบ่ได้ตีดอกเนาะ
จ้ะ
เป็นหยังเพราะเจ้เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นก็ฝันดีคือเก่าแต่ว่าเพิ่นว่า จังใดก็ฟังจากปากเพิ่นก็แล้วกันเนาะอืม สำหรับแนวทางของเมื่อกี้เนาะนะครับ เมื่อกี้ไปเสี่ยงบ่ขึ้น
เสียง
เสี่ยงวางใดเอาเสี่ยงวางใดก่อน
บอกว่าถ้าถ้าเลขออก ถ้า
ตัวนี้
ตัวนี้ถ้าเกี่ยวกับ องค์นี้จะย่ามีฝันมีหยังมาเพิ่มเติม้
โอ
ก็บ่ฝันเมื่อคืน
บ่ฝันดีๆเลย
เมื่อคืนบ่ฝันเงียบกริบ
อ่ะสุดยอดเนาะของอาจารย์เนาะ
สุดยอดแล้วบ่ฝัน
ปกติเราก็จะฝันแนวอื่นแนวนั้นไปอีกนะ
จ้ะ
ให้คือในตัวใหม่ก็คือจังเมื่อก่อนมันก็เสี่ยงกันเด้ ให้ ให้เลขอ่าสิเข้าก็อย่าให้ฝันเนาะ
จ้ะ
วันนี้เลขว่าฝันมันก็บอกค่อยหน่อยดีเห็นว่า
จ้ะ
นะครับก็แสดงว่าบ่ฝันหยังเพิ่มเติมเลยแสดงว่าเลขที่เพิ่นฝันล่าสุดเขาแล้วเนาะนะ
จ้ะ
ค่ะ
ครับ อืมอาจจะเป็นไปได้นะ
ค่ะ
แต่ว่ามีไผฮู้ว่าจะออกบ่ออกเนาะ
จ้ะ
ก็อย่าว่ากันเนาะ
จ้ะฟัง
ส่วนน้องปอนเว้าได้ขึ้นเพิ่นวางได้แล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
น้องปอนก็ยังว่าตัวเก่าเขาสิ
น้องปอนบอก สามสี่กับห้าหก
หึ งวดนี้
ห้าหกหกเก้า
เด้อ้าวเขียนลงว่าซั่น
อืม เอาคือเขียน
เอ้ามันเปลี่ยนใช่ไหม สาม สี่ ห้า หกใช่ไหม เพิ่นบอกมาเห็นบ่
จ้ะ
น่าจะเป็นไทยเก่าเนาะ
ไอ ตอนถามถามยามมื้อเช้าว่า
เฮ็ดลงนำกันนี่ได้อยู่เดะเนาะ
สามสี่ปันปันบอกปันปันโรงเรียนมายังหาหกคือเก่า
อืม
อือฮึ
ถามตอนไหนได้สามสี่เนี่ย
ฮะ
ถามสาม
มือที่บอกนี่เพิ่นฮู้มือที่มาอัดคลิปอะ
เอ้ อืม เอ้
นางภาพนอนต่างหากบ่
เราบอก
น้องปอนบอกเลขต่างหากบ่
นี่ เราบอกเราอยู่มื้อนั้น
บอกอยู่
แน่บอกเราอยู่เมื่ออัด
เอาไม่งั้นคือบ่ปาก
ซุ่มซุ่มนี่ซุบซิบหยังก่อซั่นก็เลย
นะก็เป็นคนพูดเองว่าซุบซิบหยัง
เอาคือบ่ปาก
เอาก็หัวตาท้ายแล้วเนาะหันปากก็
งั้นก็ทาย
เอ
เป็นการบ่ท้ายจ้ะ
ทายแล้ว
้ย
เราบอกว่า
เดี๋ยว
เราเราเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไว้ที่ทายว่าเขาบอกเขาบอกเขาบอก
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เขาก็เป็นจังซั่นมีตุ้ยเจ้า
บ่ทายบ่ทาย
เอาหมายถึงว่าเฮาหัวตาท้ายอันนี้เดี๋ยวจังมาเอาจังซี้นะความหมายเออเพิ่นก็ยากอยู่ว่าเนาะ
เจ้ อืมมาลูกซุบซิบเอาผู้เดียว
บ่สิท้ายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะฟ้าวเดี๋ยวนี้
บ่ กันก็ยืนก็ยืนเบ้ากันตอนไว้ก็ว่าสองคนนี่ซุบซิบอีหยังกัน
บ่แม่นเฮาสิไทยลาวตัวเฮาสิไทยเป็นไทยต่างหากความหมายเฮาน่ะ
เออ
ก็ทายเรา
เอา
ก็ได้ย่างไผย่างมัน
เอาไทยลาวเอ้ยก็ได้เนาะ
เอาลงอันเดียวกันได้บ่
ได้น้องปอนบอกที่ยังก็
เอาเอาลงอันเดียวกัน
น้องบอลบอกสามสี่
สามสี่
น้องปอนบอกสามสี่
กับห้าหก
ห้าหกเนาะ
ห้าหกตัวเก่าบ่เปลี่ยนเลยค่ะ
อาจจะเป็นไทยก็เป็นลาวอะไรเด้อนะครับเนาะปอนไทยลาวเนาะคือเก่าเด้อนะครับไทยลาวเด้อนะครับ
ถ้าห้าหกหกห้าออกเพราะสามงวดนี่
อือฮึ
เกสิซื้อ <laughs> ชุดแดงมาให้ใส่อยู่
น้องปอนไม่เก๋ไทยเองวะ
ฮะบอกให้หมาหน่อยใส่
เจ้
จะไปซื้อชุดไอ้แบบ
อุลตร้าแมนวะ
แบบไทยๆเห็นไหม
โอ้ก็ซื้ออุลตร้าแมนเพิ่นเนี่ย
ไทยๆแบบชุดสีแดงเห็นไหม
แนวคนนี้ใส่ประจำเนาะ แต่สุดท้ายเราก็บ่ใส่ดอกเนาะ
ไทยๆไทยๆแบบชุดแดง <laughs> มันมีดิ
อืมๆอ่ะน้องปอนบอก บอกแม่เก๋เป็นตุ้ยเนาะนี้น้ำกันเนาะ
ค่ะ
นี่บอกเรามือว่ามือไทยคิดว่าบอกสงสัย
แม่ตุ้ยยินบ่
ระเบิงเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ได้ยิน ได้ยิน
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
หมอรวยสิถ่ายอย่าเว้าแรง
ไอ้ตาหมอเลยสิไทยอย่าบอกแห้งเออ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 
เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังสิมาเอาแล้วนะเพราะว่าเพิ่นฟ้าวเฮ็ดปลาทูมื้อ
ได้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  แล้วเราตะรวยก็สองคนเอ๊ะเอ๊ะสูบซีบอีหยังกันอ่ะจำได้วะ
เออโอ้น้องปอนบอกอย่างสามสี่
ได้แล้ว
อ่า
แต่ว่าเรื่องเรียนกันมาบอก
อ่า
ห้าหกก็
<laughs> เอา
<laughs>
อ้าวก็แสดงว่าสองตัวนี่เนาะส่วนไอ้แม่เก๋ฟันเมื่อคืนโอ้แม่นฟันเมื่อวานเนาะ
ตัวก็ จ้ะ
ฟันว่างไดครับ
ฝันถึงองค์พระจ้ะแต่แต่แต่เก๋เก๋ขอบอกเท่านี้เลยเก๋เก๋บอกรายละเอียด
ฟันถึงองค์พระเนาะ เออ อ๋อครับครับเอามองเลยบอกแทนนิดนึงเนาะ
อืมเอาเว้าแทน
เก๋บอกรายละเอียด
คือแม่เก๋ฝันเกี่ยวกับองค์พระเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดเพิ่นบ่ขอเว้านะครับเพราะว่าอาจสิบ่บ่บ่งามเนาะนะครับขอเป็นบ่งามเนาะก็บ่แม่นเรื่องที่บ่ดีแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่บ่งามบ่สมควรเว้า
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
เนาะนะครับก็เลยสิเป็นลงอายุพศเกิดวันเกิดจังซี่เนาะ
จ้ะ
คือเก่าเฮาแล้วเนาะแม่ตุ้ย
แต่ว่า
ค่ะ
อืม
เก๋ขอโทษแล้วจ้ะเว้าบ่ได้
ครับผมเว้าบ่ได้เนาะนะครับ
ขอโทษแล้วจ้ะขอโทษ
เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
แล้วจ้ะ
อืม
เออนะครับองค์พระเนาะ
ออกไปแล้วด้วย
องค์พา ฮะ
ศูนย์เจ็ดออกไปแล้วด้วย
อืม ก็ว่าเป็นหยังกลับจออีกก็ได้ เนาะ
โอ้ศูนย์เจ็ดเสียดายเลขรถคำผ้า
เออเรื่องรถ
ขาดสามทอน
นี่รถสามีเนาะ
มาออก มาออกราว
ที่ว่าเรารถขาดมา
อ๋อมาออกราว
พอตามไม่ได้เก็บเกมมือเลยไพ่
อืม
ตามมือหนึ่งก็บอก แล้วบอกน้ำตามหลังอีกซะเนาะ
อืม
ที่ว่านางคำผ้าฟันว่ารถนั่นไหม
อืม
เกี่ยวกับรถเนาะ องค์ผ้าเนาะ
จ้ะ
อืม
เอฟ ซี เกว่าแม่นหนีวะทุกคนวะ
นี่เนี่ยเขาบอกมานำอยู่เนี่ย
เอฟ ซี เกยังจะเดือวะ
อย่ามันก็ไอ้ตีเรียมไอ้คนตีเป็นคือเขาได้ค่อยหน่อย อันนี้เขาตีว่าแตกคือน้องไม่ตีเนาะ ย้อนหกล้อผ้าแลนไกลหรือแลนน้ำกลหกล้อ
มันก็ตีบ่ยากเลยเนาะ
เออเขาไปว่าเพิ่นว่าหกล้อเขาเลยไม่อยากทิม เขายันเป็นคือปากเพิ่นว่านะ
หกโล
แล้วเพิ่นว่าหกล้อส้นเนาะเพิ่นก็บอกเต็มปาก
เกบอกหนึ่งเจ็ดมันหนึ่งเจ็ดศูนย์
เออเนาะ
มันออกมันออกหนึ่ง
เออเพียนบอกเออลืมคุณพ่อนี่ล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นมัก
นี่เขาได้คุณพ่อว่าเมื่อกี้บอกหนึ่งเจ็ดเนาะ
ว่ามักหนึ่งมักหนึ่งเจ็ด
เกมมากหนึ่งเจ็ดแต่ว่าออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์หมดกัน
เอ้า นี่
เพิ่นว่าเพิ่นมักเจ็ดหนึ่งเจ็ดลงให้แหน่
โอ้ อันนั้นเป็นศูนย์แปดเนาะ
เออ
มันก็บ่มาพระเตรียมเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งเจ็ดละมั้ง
เอาว่าเป็นยัง เว้าอยู่ เอาก็ถือว่าสุดยอดดีสำหรับแม่เก๋เด้อนะครับ
มันได้ออกศูนย์เจ็ดเนาะ หนึ่งศูนย์เจ็ดมัน
อ่า
มันก็
เกบอกหนึ่งเจ็ด
คือว่าล่ะเพิ่นบอกว่าสิบเจ็ดมันออก
มันออกศูนย์เจ็ด
ออกศูนย์เจ็ดเนาะนะครับ สามตัวก็แตกอยู่ให้เอาศูนย์ใส่
เอาศูนย์ใส่กลางเนาะ
เออเอาว่าเป็นยังพี่น้องไหม วันนี้ก็สิ
ศูนย์ใส่หม้องกลางเขาสามตัวเลยหนึ่งศูนย์
อืม เอาวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับอืม
ค่ะ
เว้าบ่หลายเว้าได้หน่อยๆเนาะ
ผ่าผ่าหลาย เอฟ ซี ยังสิฮักอีกคือเก่าบ่
อ่าไปเกี่ยวว่าน่ารักก็ดอกเอา
เออ
ถ้าเป็นคนตลกคนน่ารักคนอารมณ์ดีเพิ่นว่าเขาเจ้าบ่ซ่าดอกเนาะอืม
ฝันเนาะมันก็บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออก
นี่แต่เพิ่นว่าว่าคนหยังมาวาสนาหลายเด้อพอได้ใจเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเพิ่นว่าคนมีบุญเนาะ
ฝันเห็นแต่คนนั่นใหญ่คนโตแล้ว
เพิ่นว่าจังซี่นะนะครับ
อยากให้ เอฟ ซี ถูกแต่ว่าไป
ให้ถึงซักวันนี้เนาะ
สาธุ
นะครับอ่ะนะครับ ครับประมาณนี้เด้อนะครับ สำหรับ อ่าน้องปอนเนาะ
ค่ะ
บอกมึงว่านะมึงมาถ่ายคลิปเนาะ เว้ากันสองคนระหว่างแม่ตุ้ยกับแม่เก๋นะว่าจะฝากปากเดี๋ยวมาลอยไทยสิบ่ได้เฮ็ดปลาทูเนาะนะครับ
จ้า
เพิ่นเลยมาหลุดปากมื้อนี้เนาะมาเลยก็เลยเอาลงให้เลยนะครับ น้องปอนบอกสามสี่กับห้าหกเด้อนะครับอาจจะเป็นได้ทั้งในไทยทั้งลาวเนาะ
ค่ะ
ส่วน แม่เก๋ฝันนะครับฝันว่านนี่แหละคือกันแต่ว่าบ่ได้ลงช่องนะครับเพราะว่า ว่าจะเพิ่นไปเสี่ยงก่อน
จ้า
ก็เลยพอดีเพิ่นไปเสี่ยงแล้วบ่ฝันอีหลีเพิ่นเสี่ยงว่าเลขตัวนี้เขาแล้วย้ายฝันอีก
จ้า
ก็เลยบ่ฝันเนาะ ฝันเกี่ยวกับองค์ผ้าเด้อนะครับบ่ขอลงรายละเอียดเนาะนะครับ อืมอายุนะครับวันเกิดเพิ่นประมาณนี้นะครับสิเป็น อ่าส่ง อ่าเพิ่น ทรงประสูติก็แล้วกันเนาะศูนย์เจ็ดนะครับ
<laughs> มีคนแซวทรงพระเกิด
เออ
ขอยอุตส่าห์อยู่ว่าบากอยู่ไงเนี่ย
<laughs> ทรงพระ
เจ้าก็ได้
ทรงมีคนแซวสองคนน่ะทรงพระเกิดพะนะ
เออเอา เดี๋ยวเดี๋ยวคิดไม่ก็ได้ขอได้ลงอีก
ผู้ใดว่า
ทรงพระประสูติเอ
<laughs> อ่า
อ ศูนย์เจ็ดนะครับธันวาคมสองห้า สองหนึ่งเนาะนะครับสำหรับพศเกิดเนาะ กันระวังหนึ่งพศเกิดเรียงอายุน้ำเด้อนะครับไว้ตัดให้เนาะพี่น้องก็พิจารณาเอา เนาะส่วนอายุเพิ่นคือสี่สิบหก อย่างสี่สิบเจ็ดเนาะให้เอาตามพศลบกันแล้วมันเป็นสี่เจ็ด แต่เขามาเบิ่งเดือนเพิ่นแล้วมันบ่ทันฮอดเนาะ
จ้ะ
ก็เลยสิลบเป็นสี่หกสี่เจ็ดเนาะนะครับส่วนเลขไม่เก๋มักเอาศูนย์ใส่เพิ่นว่าจังซี่บ่ มักศูนย์ใส่บ่ ก็เลยเป็นศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เจ็ดเด้อนะครับสำหรับเลขที่ฝันเกี่ยวองค์ผ้าเนาะ นะครับบ่ขอลงรายละเอียดเนาะครับประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันของเพิ่น อืม อ่ะประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าเมื่อกี้ก็คนฝันแม่นครับอยู่เขาเก็บสุงวด
อ่า
ตอนนี้ตีบ่ได้
ตีบ่แตกเลย
เออเกี่ยวกับฝันองค์สิริวัฒน์ก็ไปออกห้าน้อย
จ้ะ
ศูนย์สามสาม แล้วก็มาออกอ่า
สองหนึ่งก็ออก
สองหนึ่งก็ออกในในน้อยเดียวกันเลย
จ้ะ
นะครับ หมู่บ้านนี่ผมมาร้อยซื้อผู้เดียว หมู่บ้านนี่ร้อยซื้ออันสี่เกต
สี่แปด สี่เจ็ดออกสี่แปด
ออกสี่แปดราชตา <laughs> แล้วก็บอกมีสองหนึ่งกาชาติอีกเนาะ
ไปดักสองหนึ่งก็ยังไปหมองไม่
อืม ครับ เป็นเป็นสัตว์นั่นเลยเป็นสัตว์เกาหัวเนี่ยเนาะ
ดักว่าท่านจัง
เออแต่ว่าเป็นยังคือว่าจะเป็นเหล้ามันนี่แหละเนาะนะครับ เพราะว่าก็ขอเหล้าเนาะ
จ้ะ
อืมขอให้ที่มีโชคเด้อนะสำหรับเมื่อกี้นะครับ ความฝันเพิ่นก็เป็นฝัน ที่เว้าบ่ได้เนาะแต่รู้สึกว่าเกี่ยวกับองค์ผ้าเนาะนะครับ
จ้ะ
ที่ทรงป่วยเดี๋ยวนี้เนาะ
จ้ะ
นะครับ อืม ก็ ก็สิมีซ้ำนี่ล่ะน้องปอนครับ ฝันเกี่ยวองค์ผ้าเนาะ
ค่ะ
เอาไปถึงถึงหน้าที่เจ้าแล้ววันนี้
ถึงหน้าที่สรุป
เจ้าอย่าหลงหรือข่อยเด้อวันนี้เจ้าอย่าส่งประสูติหรือข่อยเด้อส่ง
ก็ว่าเกิด
เดี๋ยวปากเดี๋ยวปาก เอาไม่ตื้อ
สรุปว่าแม่จีเพิ่นฝันฝันฝันเห็นองค์ผ้า
วันเกิด
ฝันเห็นองค์ผ้าก็เลยวันเกิด ศูนย์เจ็ด เกิดวันที่เจ็ดศูนย์เจ็ดธันวาสองห้าสองหนึ่งอายุสี่หกสี่เจ็ด เพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์ก็แล้วศูนย์ใส่ศูนย์สี่หกศูนย์สี่เจ็ด ค่ะแล้วก็มีเลขน้องปอน น้องปอนเพิ่นบอกเลขอีกแล้วห้าหกกับสามสี่ค่ะ
ก็จะเป็นไทยเป็นลาวก็ได้เนาะ
ค่ะ
นะครับเอ่อเรื่องความฝันของภาพบอกบ่ได้เด้อนะครับ
ค่ะ
เอากับประมาณนี้เด้อนะครับไปโชคให้มานำความฝันเมื่อกี้ให้รวยยกช่องเด้อนะครับในมื้อนี้สาธุครับสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้บ่ล่ะ ได้บ่ลูกพี่
ได้
มันนั่นความฝันก็บ่มีผู้ใดรู้แหล้วเนาะว่ามันสิออกเฮาก็อยากให้
บ่ครับ กับบ่ควรเว้าดอกเพราะเราป่วยอยู่ ให้เราแข็งแรงว่าเป็นหยังดอก
นี่ เพิ่นเพิ่นป่วยติ
ว้ายรอดแล้วรอดแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้